ดินะจ๊ะ เออ แต่ไม่ใช่เสียงฉันนี่นะ เสียงฉันอยู่นี่ เมื่อกี้เสียงใครน่ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เสียงใคร แต่ดูแค่ว่า เอ่มไม่รู้สินะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Identity V กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่นตัวตาบอด ตาบอดจ้ะ ตาบอด ตาบอด นี่ก็เป็นโฉมหน้าของตาบอด เราจะเล่นเป็น skin นี้นะจ๊ะ เราจะเล่นทั้งหมดสองตา สองตา ถ้าเราอาจชนะก็อาจจะเล่นอีกตานึงก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก่อนเออเลยเดินก่อน เคาะไม้เท้า เอ๊ะ งุ้ยเจอแมรี่ เราไม่ฉีกนะทุกคน เราจะปั่นตรงเนี้ย หน้าด้านปั่น เราไม่กลัว hunter เรามีเราจะบอกตาบอดน่าจะเป็นตัวที่เล่นยากที่สุดในเกมแล้วแหละทุกคน เพราะนางคือแบบมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ อุ้ยเน็ต ping แรงมาก เน็ต ping แรงมากเลย แต่ไม่เป็นไรเราทนได้นะจ๊ะ ตอนนี้ hunter อยู่กับใครน่ะ อุ๊ย ตายละ สวัสดีจ้า hunter เก๋พับไม้ไปหนึ่ง ไม่ได้ทำคลิปมาเนิ่นนาน ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรออีกนานไหม ถึงจะต้องปั่นเครื่องนี้เสร็จเนี่ย เคาะไม้เท้าหนึ่งที โอเค hunter อยู่ตรงนู้น นี่เครื่องยังไม่เสร็จจากเครื่องเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เครื่องยังไม่เสร็จเลย ปั่นต่อ เสร็จแล้วจ้าหนึ่งเครื่องแบบสวยๆ เออ เสียงอะไรนะเมื่อกี้ ไม่มีอะไรทุกคนไม่ต้องสนใจมันหรอกนะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องนักเป็นปืน coordinator จ้ะ เธออย่าทำพลาดได้ไหมเนี่ย อ้าว hunter มา เธอจะวิ่งไปไหนกันแน่ อุ๊ย นี่มันรูปมิชิโกะ มิชิโกะ แกอิชาจ้ะ นุ่นไปปั่นเครื่องนู้นดีกว่า ไปปั่นเครื่องนู้นดีกว่า รถไฟยังไม่มา ขอไม้เท้าหนึ่งที เออ hunter อยู่ตรงนู้น ซึ่ง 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 นางจะ นาง นางเดินมาทางนี้ อะชิหายละ ปอเป๊ะอะแคลอมาฟ้า เดี๋ยวฉันไม่ได้ชื่อปอเป๊ะนี่ ฉันชื่อเบอร์รี่ เบอร์รี่จ้ะ อ้า เบอร์รี่ถูกรถชน อย่าทำเบอร์กี้ เออ อย่าทำน้องเบอร์รี่ เบอร์รี่ไม่ได้ตั้งใจ อย่าทำเบอร์รี่ อย่าทำเบอร์รี่เลย เขาเอาไว้เบอร์รี่ อย่าทำเบอร์รี่ อย่าทำเบอร์รี่นะ <laughs> อย่าทำเบอร์รี่เลย เบอร์รี่เป็นคนรักสวยรักงาม ทำไร โอ้ยอย่าตามเบอร์รี่เลย โอ้ยชิบหายแล้ว กูไปแหละ ถ้ามีคำหยาบก็ขอโทษทุกคนด้วย ตามองตา อุ้ย hunter มา hunter ไม่ตีด้วย กูพะอุ้ยขอบคุณขอบคุณ เพื่อนเขาพับไม้ให้ โอ้ย ตอนนี้แยกแล้ว แยกแล้ว เราแยกแล้ว ปั่น ไปปั่นต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวได้เห็นคลิปของนักเต้นนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูคลิปของนักเต้นได้เลย ทำแน่นอน อย่าคิดว่าจะไม่ทำ เราจะต้องทำตามที่อุคนอุบายบอกไว้ เราต้องถอดรหัส นี่มันเครื่องพิมพ์ดีดชัดๆ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว บอกว่า hunter คงจะไม่มาถ้าประตูเปิดเสร็จนะ ขอไม้เท้าไปก่อนหนึ่งที อุ้ย hunter ฝั่งนู้น โอเค เปิดประตูได้อยู่ทุกคน ตอนนี้เราก็จะเปิดประตู หนึ่งศูนย์สี่แปดแปดห้าห้า หกเจ็ดสี่สี่สี่หกหก ว้ายตาย ว้ายว้าย ว้ายตายแล้วว้ายตายแล้วว้า แสง แสงตอนนี้มันจ้ามากทุกคน จ้ามากเลย หนีก่อนถ้าเสียงดังก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เราจะต้องหนีไปให้ไกล อย่าทำเราเลยเราเป็นคนน่าสงสารออก เราเป็นเพียงแค่คนตาบอดประตูเปิด อย่าเพิ่งรอกูด้วยสิ ถ้ามีคำหยาบขอโทษนะ โอ๊ยพับไม้ เย้ชนะแบบใสๆนะจ๊ะ ลาก่อนนะคุณย่า เย้ เรามีอะไรจะมาบอกด้วยแหละทุกคน ถ้าเราเข้าไปโลกมิติของโจเซฟเนี่ย จากตามืดๆเนี่ยเราจากสีสีที่เสื้อเราที่จะมองไม่ค่อยออกใช่ไหมมันก็จะมองออกเลยทุกคน เพราะเราทำมาแล้ว เราทำมาแล้ว ตึมตึมเย่
มึงตัดผมร้านไหนมา
ทำไม
ตัดผมดิผมมึงดิ
ถ้ามีเสียงสะท้อนก็ขอโทษด้วยนะ ตาต่อไป
โอ้ย
ตอนนี้เราจะเจอ hunter ตัวไหนกันนะ อยากรู้จังเลยอยากรู้จังเลย อยากรู้จังเลยอ่ะ โอ้ค้างอีก ไม่เป็นไรเราทนได้เหมือนกันจ้ะ ป๊อกเจ้า เอ่ออะไรนะเจ้าเชอรี่เหรอจำชื่อไม่ค่อยได้ละ สวัสดีจ้าน้ำหอมสวัสดีจากกล้วยหอมและสวัสดีพี่กองหน้า งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะจ๊ะ เอาละก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ไปก่อนอื่น เออค้างอีกเป็นไรก็ไม่รู้ ขอไม้เท้าหนึ่งที บอลบอลอีกแล้วโอ้ โชคไม่ดีเลยอะ โชคไม่ดีจากกับบอลบอลเนี้ย บอลบอลเป็นตัวถ่วงมากเลย เราจะต้องปั้นไปต่อ คุยมีคนโดนตีแล้วหนึ่งนักเต้นหญิงโดนตีแล้วจ้า เจ้ากล้วยหอมโดนตีไปแล้วหนึ่ง สวัสดีคุณน้ำหอม ฉุนกลิ่นชัดๆเลยกลิ่นแกมิ่นหมิ่น แกไปฉีดน้ำหอมร้านไหนมาเนี่ยร้านศูนย์ศูนย์แปดแปดแปดโอ้ร้านนั้นอย่าไปซื้อนะมันหลอกขายของปลอมนะ เอ้าเหรอฉันไม่รู้น่ะ ทีหลังอย่าไปเชื่อนะทุกคน เฮ้ย ขายของปลอมจริงๆเลย เอาทำแตกอีกไม่ไหวไม่ไหวแล้วสักทีเนี้ยเดี๋ยวก็ตบหัวแตกเลย ขอโทษ แล้วเจ้าเด็กตัวเล็กไม่มาเหรอ เอ้าไม่มาอยู่บ้านขี้เกียจ โอ้ไอเด็กนี่ไม่ทำมาหากินซะเลย มันจะเจริญได้ยังไงเนี่ย จะด่าน้องฉันนะเออขอโทษได้ปะล่ะ เฮ้ยแถมยังไปซื้อน้ำหอมร้านกลิ่นมิ้นท์มาอีกอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ฉันเบื่อจริงๆเลยคนพวกนี้นี่ ตาฉันก็ยิงบอดอยู่แล้วฉันรู้ได้ไงวะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้งงกับประสาทจริงๆเลย งง อย่างงงให้มันมากได้ไหม เออน่าไม่เป็นไรหรอก แล้วแกจะหนีไปไหนของแกเนี่ยฉันไม่ได้หนีแล้วแกไปไหนอ่ะ ไปปั่นเครื่องนู้นนี่ อ๋อ โชคดี โอเคจ้า ไม้เท้าข้อหัวหมาใกล้ได้แล้ว โอเคได้แล้วไม้เท้าข้อหัวหมา เคาะ ตอนนี้เพื่อนเราปั่นอยู่ตรงนู้นหรือเปล่านะ น่าจะปั่นแหละเพราะเครื่องสั่น ส่วนไอ้เจ้าบอลวอนั่นก็จะมานั่งเก้าอี้ แถมโดนตีล้มหนึ่งคนด้วย เจ้าน้ำหอมต้องไปช่วยแล้วถ้าฉันให้ไปช่วยเนี่ยฉันคงจะไปไม่ไหวหรอก ตาฉันยิ่งบอดอยู่ด้วย บอดสองข้าง โอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 เฮ้ยฉันต้องไปช่วยอีกแล้วใช่ไหม ไม่หรอกไม่ไปอ่ะขี้เกียจ ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ เสียงหัวใจมันตุบตับปับปุบตุบตับปับปุบ กองหน้า ไปเร็วเข้าเราจะหนีหนีหนีเราจะหนีมันไปให้ไกล ปั่นต่อสับตีนแตก ดู แกมาแย่งฉันปั่นตลอดเลยนะ แกนั่นแหละมาแย่งอีตาบอดเอ้ยแกก็เหมือนกันอีตัวเหม็น แกนั่นแหละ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  แกนั่นแหละแกแหละแกนั่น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 แหละผิดแกนั่นแหละ อย่าถกเถียงกันได้ไหม ใครพูดน่ะกูเองนี่แหละกองหน้าเนี่ยอ้าวเหรอขอโทษจ้ะ แล้วมึงฟังภาษาคนออกด้วยเหรอ ดูว่าฟังภาษาหมาได้อย่างเดียวเนี่ยเอาอีสัตว์ มึงด่ากูเหรอเดี๋ยวกูจะกลับบ้านแล้วก็ไปบอก ไปบอกคุณขาวดำ ว่ามึงด่ากู รู้ไหมว่ากูคือศาล กูจะตัดสินมึงให้ออกจากหมู่บ้าน หมู่บ้านทองแสงจันทร์ นี่คือชื่อหมู่บ้านกู ชื่อหมู่บ้านอะไรวะเนี่ยชื่ออย่างกับหมา มึงด่ากูเหรอ ใช่ มึงจำไว้หน่อยมึงจะได้เห็นดีกับกูอีกองหน้า อ่ะแล้วกองหน้ามันยังไม่ตายเหรอนึกว่าตายไปแล้ว โอ้ นักติ้นตาย กล่องดนตรีก็ไม่แถม โอสัตว์จะเก็บไปฟังเพลงที่บ้านซะหน่อย ไม่เป็นไร เคาะไม้หัวเท้า เฮ้ยไม้หัวหมาสิ งูอยู่ตรงนู้นโจ๊กกับเจ้าน้องกองหน้าอยู่ โอ้ยอย่าตามกูได้ไหม ไปตามเจ้าสองคนนั้นบ้างสิเราไม่สนแค่คอยโจ๊กไปเนาะใช่ เราน่ะปั่นอย่างเดียวก็พอละผู้หญิงน่ะไม่ต้องทำอะไรมากมายหรอก พวกเราคือขบวนการโอเรนเจอร์ ฉันคือ Yellow นะ ส่วนนายก็ White ส่วนฉันก็ Black แกไม่เกี่ยว ไม่นะฉันไม่เกี่ยวหรอกเหรอ มึงเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ เออใช่จริงด้วย งั้นฉันปั่นต่อก็แล้วกันนะตับตาตับตับตาตับตับตาตับตา เครื่องนี้ได้สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วข้อไม่เท้าหัวมาหนึ่งทีติดิบตีติดิบตีติดิบตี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  นะ อีเป็ดเอ้ย ลงหลุมดีกว่า เราจะหนีหนีหนีเราจะหนีมันไปให้ไกล ทางเดินที่แสนมืดมนไม่มีผู้คน มีเพียงแสงจันทร์นำทางให้ฉันก้าวไปอย่างไรทางกอด ลมหนาวเคยกอดฉันเอาไว้ เราก็เหมือนมนุษย์สาบ ให้ฉันต้องเจอกับความเดียวดายยิ่งนานเท่าไรหัวใจยังเริ่มกลัว อย่างนี้เท่าไร เหมือนเงายิ่งตามตัว มีใครบ้างไหมฉันหลุดพ้นอยากจะหนีมันไปให้ไกลกุมมือฉันก็เดินออกไปจากหนทางที่ไร้แสงไฟ แค่ใครสักคน ตื้อดึดตื้อดึด ตื้อ ตื้อดึดตื้อดึดตื้อ ภูเขาสวมนานกลัวเท่าใด ใจก็สู้ต่อแค่ใครนานกลัวได้ไหมเว้นฉันดึงฉันที่ลมเอ้ยกูร้องมั่วไปหมดละ ร้องเพลงเขามั่วหมดเลยโอ้เรานี่ไม่ดีไม่ได้เรื่องเลย ไม่เป็นไรอย่างน้อยตอนนี้เราก็ชนะ เราแพ้สิเรารอดแค่คนเดียวนี่นะ ก็เราเป็นตัวตาบอดนั้นจะทำอะไรได้ <laughs> อะไรเดี๋ยว ไม่สนไฟ คืออะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะทุกคนเอาเข้าผิดช่อง คืออะไรอ่ะอ๋ออีกแล้วเหรอ เฮ้ย หนึ่งแมช อะไรเนี่ย กดไลค์ให้คน เหรอ โอ้ยี่สิบครั้งเลยเหรอโอ้โห ฉันก็อยากได้สติ๊กเกอร์อยู่หรอกนะ ก็เมื่อหนึ่งฉันเวลาที่ลง เมื่อเธอนั้นอยู่ไหน จะส่งสัญญาณให้ฉันให้เราได้จากกันอยากจะหนีมันไปให้ไกลก็เมื่อฉันก็เดินออกไปจากหนทางที่ไร้แสงไฟ แค่ใครสักคน ตอนนี้เราจะไม่เล่นตัวตาบอดแล้วนะจ๊ะเราจะเล่นตัวอื่น ฮิฮิ อิอิ เราจะเล่นตัวอื่นหน่อยนะขอเล่นตัวอื่นสักหนึ่งตานะทุกคน เอ่อตานี้เราจะเล่นตัวอะไรดีนะ ตัวตาบอดก็เล่นแล้ว เอ๊ตัวละครใหม่ ตัวละครใหม่ก็อยากเล่นให้ดูอยู่นะ เอาไงดีนะ จะเล่นตัวไหนทุกคนดูดีนะ เอาตัวที่เรายังไม่เคยเล่นได้ไหมทุกคน ขอเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะ เนี่ยเจ้านักมวยปั้มเนี่ย เรายังไม่เคยเล่นอ้าวมีตัวจูกแล้วอะ เออแต่ก็ไม่เอาอะจะเล่นตัวเนี้ยให้ทุกคนดู ถึงว่าไม่เป็นไรกันเนาะ ถ้าเสียงดังเกินไปก็ขอโทษด้วย ด้วย ตอนนี้เราเล่นไม่เป็นเลยนะทุกคนแต่อยากเล่นมากเลยไม่เคยเล่นเลย เราอยากเล่นตัวละครใหม่อยู่นะแต่ว่าเราเล่นไม่ค่อยเป็นล่ะสิ เราเล่นไม่ค่อยเป็นเลย เรารู้สึกเหมือนเรากากตัวละครมากเลย ฮันเตอร์รู้สึกเหมือนเราจะเก่งนะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเป็นอะไร ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้ว เดี๋ยวไปดูการเล่นกันเถอะเอ๊ะตัวนี้เราควรเอานักบวชหญิงมานะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเอามาละ ตอนนี้เราก็ปั่นไปหนึ่งอัน ตึ๊บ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 ปัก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  นี่คือเสียงปั่นแล้วเนี่ยมันเสียงหมามากเลยอะ เดี๋ยวตาหน้าเราจะแบบ อะไรนะ เราแบบ เดี๋ยวเราแบบ จะเขียนชื่อตัวละครแล้วก็มาสุ่มนะว่าเราจะได้ชื่อตัวอะไร เราจะมาสี่ชื่อนะสี่ตัวละคร เราจะต้องมาสุ่มว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ เดี๋ยวเราจะบอกไว้ก่อนว่าจะมีตัวไหนเราจะมีตัวหมูป่านะ แล้วก็จะมีตัวนักจิตวิทยา นักแม่นปืน แล้วก็นักบวชหญิง นี่คือสี่ตัวละครเราจะเขียนชื่อลงไปนะ โอ๊ยแล้วมันก็ลากมาหากูด้วย อี อี อีเจ้าหญิงแห่งการวาร์ป ชื่อจริงๆของมันชื่อว่าองุ่น อีองุ่น เอ้ย เออ กูเจ็บนะเว้ย พวกมึงนี่ หางานหาทำกันไม่เป็นเงี้ยถึงต้องมากวนชาวบ้านชาวช่องเขาไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ หางานกันไม่เป็นหรือไงเนี่ยฮะพวกมึงเนี่ย โอ้ชิบหาย เออ ยังไม่ทันใช้ของเลย ของมีตั้งเยอะ โห โอ้โห แล้วดู เหมือนมึงสวยแล้วเนาะ เอาอะไรมาก็ไม่รู้ โอ้โห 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 เหมือนมึงสวยเลยไอสัตว์ มึงก็ได้แค่เข็นรถเข็นไปมานั่นแหละ อีคนขาเบี้ยว เอ้ย อ่า จังหวะนี้แหละ เจ้าเมอร์ซาน พลังแห่งจันทราจงสำแดงฤทธิ์เท่าหน้าบทนี้ ตำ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 มีไทยด้วยไฟ ไทยมีทั้งหมดกี่วิเนี่ยสิบเอ็ดวิเหรอ เออใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นแค่นี้มันก็ตามกูไม่ได้นะอีสัตว์ กูพูดยังไม่ทันขาดคำกูโดนไล่ล่า อ่ะกูลงมาก่อน กูจะจู้อยู่ตรงนี้แหละ อ่ะอีสัตว์มึงขี้โกงเองนะ มึงอยากขี้โกงเองนะ ในเมื่อมึงอยากขี้โกงกูไม่มีปัญหา เชิญขี้โกงตามสบายกูไปแหละ <laughs> เสียงขำเราเหมือนคนบ้ามากเลย ตอนนี้ก็ต้องชนะได้ใสๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้พร้อมรีวิว skin นักเต้นแล้วก็จับตัวละครด้วยรวมกันเป็นสองตาแล้วจ้ะ นานๆที่จะได้ทำคลิปนะ ใกล้เปิดเทอมแล้ว ตอนเปิดเทอมเราอาจจะไม่ได้ทำคลิปเยอะนะจ๊ะ บางวันทำมากเดือนหนึ่งทำมากสองเดือนหนึ่งครั้งบ้างอะไรประมาณนี้ อย่าถือสาฉันเลยมีเพียงร่างกายและหัวใจ ในโลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร เสียงหมาตัวไหนเอ่ย ถ้ามีเสียงขอโทษทุกคนด้วย ในโลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายและหัวใจ แต่ทำไม เธอใจลายกูร้องเพลงถูกไหมเนี่ย ไม่รู้สิ <laughs> เครื่องเดียวแล้วกูจะตายแล้วเนี่ย โอ้ นี่จังเลยอะตอนนี้ไม่ได้ใช้ลูกบอลเลยสัตว์เอ้ย กูพูดทีนี่การาเทียแม่ง อีนางกาหมาเอ้ยอีหมา มึงก็ไม่สวยด้วยมึงอ่ะก็แค่หมา ที่นอนเฝ้าบ้าน เอา มึงทำอะไร เออ ชิบหายละ ปาบอลเนี่ย อีสัตว์เอ้ยปาบอลติดเอือ โอ้ยปาบอลติดนะมันปาบอลติดแม่งเป็นอะไรหานะปาบอลติดอีกเฮ้ย น่าเบื่อ เฮ้ยพอกันจะได้หยิบได้ดีกูไม่น่าจะหาเรื่องเข้ามาตัวกูเลย หาเรื่องเข้าตัวไปวันๆกูเนี่ย เดี๋ยวบอกให้เพื่อนตามมาก่อนตามมา ตามมานั่งหิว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 ฮะ มึงหิวกูก่อนสิสัส กูไม่หิวคนสวยก่อนหรอกมึงต้องหิวกูก่อนสิกูเป็นผู้ชายสองคนในเกมก็มีแค่กูกับมันนี่แหละ ส่วนอีชนีเอ้ย พวกมึงก็เป็นแค่แค่อีชนีคนหนึ่งเท่านั้นแหละมาหิวอีดังอีอีน้องเก๋ก่อนเลยเฮ้ยมึงไม่ใช่เก๋นี่มึงชื่ออะไรนะ เออเบอร์รี่ใช่ไหมหรือว่าองุ่นวะเออไม่ใช่องุ่นนั่นแหละถูกละ เดี๋ยวอีสัตว์เอ้ยมึงนี่ อย่ายุ่งกับเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยไม่ได้เหรอมึงก็เป็นได้แค่คนแก่ เพราะฉะนั้นมึงอย่าหาแสวงหาเข้ามายุ่งกับเรื่องของชาวบ้าน โอเคยี่สิบสี่นาทีแล้วตอนนี้จบคือพอแล้วจ้ะ เออ โอ้ขอโทษจ้ะ เดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนที่นั่นเลยก็แล้วกันนะตอนที่แบบ เราปั่นเครื่องเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปปั่น เครื่องในแถวตรงบ้านตรงนั้นน่ะยังปั่นไม่เสร็จ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ ฮันเตอร์ยอมแพ้อะทุกคน เกิดอะไรขึ้นวะ งงมาก โอ้โห เราชนะ ดูสิ ดูสิ แต้มเราเป็นสีเหลืองเลย แต่ความจูนี่ โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรหรอก ถึงว่าทำสำเร็จ ยูฮู อะไรเนี่ย ฉันมีนามว่าชะนีน้อย ทุย เกิดไม่ได้ชื่อชะนีด้วยซ้ำ เอาล่ะ เอาล่ะ ก็จบกันเป็น ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สำหรับ แบบว่า อี พี นี้นะ ครั้งหน้าในวันพรุ่งนี้นั้น จะมาทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวละครของเราทั้งหมดเลยดีกว่า นี่นะจ๊ะ เป็นสกินของน้องเก๋ เฮ้ยไม่ใช่ องุ่นสิ แล้วก็เจ้านี่ด้วย เจ้านี่ด้วยจ้ะ แล้วก็เจ้านี่ด้วย เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย นานเกินไปไหม อ๋อ มาสักทีนะมึงเนี่ย แล้วก็เจ้าสกินของเจ้านี่ นี่ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลยก็แล้วกันนะ นี่ เป็นสกินทั้งหมดนี่นะ ที่เรามี ตามนี้เลย สกินตัวละครที่เรามีทั้งหมด ก็ไม่ได้เยอะมากนะ สามสี่ตัวเท่านั้นแหละ นี่ก็เป็นตัวละครทั้งหมดที่เรามีอยู่ปัจจุบัน ตะดอนทั้งหมด ผู้รอดชีวิตนะ ประมาณนี้ ส่วนฮันผู้ล่านะ ก็ประมาณนี้นะ ตัวที่เราเล่นเก่งที่สุดในนี้ก็เป็นตัวเกชานะ มินานามของข้าคือมิชิโกะ มิชิโกะผู้นี้ก็คือนามของข้าเอง เธอสวยใสไร้พิษภัย เราจะเต้นให้ดูหนึ่งรอบ ปีกสีแดงพัดผิวสวัยพร้อมโผยบินไปไม่เพียงลำพัง ก่อนจากลากันไปก็จะบอกทุกคนว่าคิดถึงทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย จำ โอ๊ย อะไรเนี่ย และจำดากูไว้ให้ชัดๆด้วยนะ กูคือปีศาจ